อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ไก่มะนาว อร่อยจี๊ดจ๊าด ทำเองได้ง่ายมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นำเนื้อไก่มาหั่น หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ หั่นไปเรื่อยๆ ให้หมดเลย นำขึ้นฉ่ายมาตัดส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นซอย นำพริกมาใส่ในครก โขลกให้พอหยาบ โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ พอน้ำเริ่มเดือดใส่เกลือ คนให้เกลือละลาย จากนั้นใส่ไก่ลงไปลวก ลวกไก่ให้สุก ใช้เวลาลวกประมาณ 2 นาที หรือลวกตามใจชอบได้เลยค่ะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำ เอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปเราไปเริ่มทำน้ำยำ ใส่พริก ตามด้วยกระเทียม แล้วก็น้ำมะนาว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำเปล่าเล็กน้อย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่ขึ้นฉ่าย คนให้เข้ากัน นำไก่ที่เราลวกมาใส่ในจานให้สวยงาม จากนั้นราดด้วยน้ำยำ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ไก่มะนาว แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ